สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับเมื่อนี้ครับ พาเบิ่งปลาดุกพี่น้องครับนี่ หมักแล้วล่ะครับ พอดีมื้อวานมี พี่ท่านหนึ่งเราสอบถามมานะครับเนาะว่า ปลานี่เฮาหมักแล้วสามารถ เก็บไว้ถ้าไปย่างขายมื้อหลังๆได้บ่หมายถึงว่าเก็บได้จักมื้อนะครับเนาะ ก็เลยมาบอกสู่ฟังครับ ปลาที่ ผมซื้อมาเนี่ยนะครับเนาะก็สิซื้อแบบว่าให้ขายให้เบิดมื้อต่อมื้อครับ นี่ครับ คือว่าถ้าเขาไปซื้อมาหลายเกินเขาเก็บไว้หลายๆสิครับ ไปย่างมื้อต่อไปนะครับปลามันจะเนื้อมันจะยุ่ยครับมันจะเละด้วยครับเด้อ ติดตะแกรงครับแล้วก็เนื้อมันจะร่อนนะครับ สรุปแล้วเขาก็ซื้อมาแค่พอขายเบิดมื้อต่อมื้อครับ อย่าให้จะซื้อมาหลายเกินนะครับเนาะ พอดีพี่เพิ่นสอบถามมาครับว่าเก็บได้จักมื้อ มันบ่นั่นครับมันบ่คือไก่ครับผมถ้าย่างถ้าเฮาหมักแล้วเฮาก็ต้องย่างขายให้เบิดมื้อต่อมื้อไปเลยครับสรุปแล้วนะครับเนาะ สำหรับปลามื้อนี้ครับกับตัวออกดำเนาะครับเนาะนี่ นะครับบางมื้อปลากับตัวบ่งามครับแต่ก็พอใช้ได้ครับผมมื้อนี้ปลาตัวใหญ่พร้อมครับนี่ ผมก็ขาย20 บาทคือเก่าครับ ก็พอได้อยู่ดอกครับผมซอยๆกันนะครับเนาะ ก็เคยขาย20เขาจะไปขึ้น25เพิ่นตั้งใจมาซื้อแล้วนะครับเนาะเขาก็ต้องขายราคาเก่าครับนี่เบิ่งแต่ละครับ ตัวละ20 บาทครับพี่น้องครับ หลังจากที่เขาใส่เครื่องหมักเครื่องปรุงไปแล้วนะครับเนาะเขาก็ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ในระยะครึ่งชั่วโมงนะเขาก็มาคลุกจังซี่ครับคนเรื่อยๆจังซี่แหละครับนี่ คนเรื่อยๆ หมายถึงว่าเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขาย่างผ่านไปมาเขาก็มาคน เพื่อให้เข้าเครื่องปรุงเนาะครับเนาะ ครึ่งชั่วโมงไปเขาก็เริ่มย่างได้เลยครับ ก็สิเริ่มแซ่บแล้ว ขายให้เบิดมื้อต่อมื้อครับพี่น้องครับอย่าไปเก็บไว้นะครับเนาะ ถ้าย่างมื้อต่อไป เนื้อปลามันติดตะแกรงครับมันจะเละเด้อครับเด้อ นี่ตามประสบการณ์ที่ผมเฮ็ดมานะครับเนาะ นี่ครับ กลับมาบอกสู่ฟังนะพี่น้องเนาะพอดีเพิ่นสอบถามมาเมื่อวานครับ ตับไก่พี่น้องครับนี่ บ่คันได้หมักดอกครับนี่ เดี๋ยวผมสิทำการ เฮ็ดตับนะครับเนาะแล้วก็สิหมักตับย่างนะครับเนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับพอดีเพิ่นสอบถามเมื่อวานก็เลยพามาเบิ่งจักหน่อยครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ